แล้วมันเป็นประโยชน์นะการกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดที่ชัดเจนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตอนเราประเมินเนี่ยเราสามารถที่จะให้ค่าคะแนนเนี่ยเที่ยงตรงมากขึ้น กิจกรรมนี้มันก็คือเข้ามาช่วยทำให้เราจัดแต่งหรือปรับตัวชี้วัดให้มันชัดเจนขึ้น เราทบทวนกันนิดนึงนะครับว่าโหนดของเราอยากเห็นผลลัพธ์ของโครงการเป็นอะไรบ้าง ขอให้ใช้แผ่นใหญ่นะเดี๋ยวเราทำใหม่เลยมา clean and clear นะครับใช้ Post-it แผ่นใหญ่มาเขียนว่าผลลัพธ์ความเปลี่ยนแปลงด้านที่1คืออะไรนะครับ ด้านที่2คืออะไร หลังจากนั้นก็ขอให้ เขียนองค์ประกอบของ ผลลัพธ์ด้านนั้นนะครับว่ามันมีอะไรบ้างใช้สีเขียวนะครับ1 2 3 4 5การตั้งคำถามทรงพลังเนี่ยมันไปดันทำให้ความคิดหรือการปิ๊งแวบการมองตัวเองในเชิงวิพากษ์เนี่ยแล้วก็เอาข้อมูลออกมาเนี่ย มันชัดเจนขึ้น
เราพูดถึงเรื่องคำถามเนาะคำถามดูดพลัง ดูดพลังอันนี้หมายถึงคำถามที่เรารู้สึกว่าแบบถามแล้วเราแบบ เฮ้ยห่อเหี่ยวมันรู้สึกไม่มีพลังจะตอบมันรู้สึกแบบแย่อะ แล้วก็ อยากจะชวนคุยอีกสองอันล่างนะครับคำถามที่เสริมพลังเป็นคำถามที่ เวลาถูกถามแล้วเรารู้สึกมีพลังหรืออยากตอบหรืออยากอธิบายมันสดใสมัน fulfill นะครับก็เลยอยากจะชวนนี้ครับว่า คำถาม ดูดพลังเนี่ยมันเป็นคำถาม แบบไหนมันให้ความรู้สึกยังไงครับ ช่วยระดมขึ้นมาให้หน่อยครับ
ไป ถอดบทเรียนนะครับผ่านการประเมินงานตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้จับคู่นะครับจับคู่ องค์กรกันวิธีการนะครับวิธีการเดี๋ยวเราจะตีตารางแบบนี้นะครับ เส้นเนี่ยตามจำนวน ผลลัพธ์ที่เราตั้งเป้าไว้ นะครับบางคนมี4ก็ใส่4บางคนมี5ก็5เส้นนะครับแปะไว้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะให้พี่ๆช่วยตั้งคำถามนะครับ ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าพอเราฟังมาแบบไหนเนี่ยช่วยทวนสะท้อนให้เพื่อนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้อันนี้คือถามเกี่ยวกับเป้าหมายของมันนะครับ ตรงนี้มาเป็นเกณฑ์5ระดับนะครับให้เพื่อนๆช่วยสะท้อนหน่อยผลการทำโครงการเนี่ย5ระดับเนี่ยเราได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ1ได้ผลน้อยอันที่2 อยู่ในระดับที่กำลังพัฒนา 3 ครับได้ผลตามที่เราตั้งไว้เลยแต่ไม่ครบทั้งหมดนะ อันที่4เนี่ยก็คือว่าได้ผลตามเป้าหมายทุกองค์ประกอบเลยที่เราตั้งใจไว้เมื่อตอนต้นโครงการตามที่เราตั้งไว้นะครับ5ครับ5เนี่ยดีไม่พอนะ5เนี่ยคือเขาแบบว่า ผลด้านนั้นเนี่ย สามารถที่จะเป็นต้นแบบหรือไปขยายผลให้คนอื่นได้อะไรคือสิ่งดีๆหรือความสำเร็จเหรอเราถึงได้มาถึง3เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งดีๆนะครับที่มันไม่เต็ม5เนี่ยมันเพราะอะไรเหรอนะครับจะทำยังไงให้ดีขึ้น นะครับหรืออาจจะเพิ่มเรื่องของปัญหาอุปสรรคได้นะครับว่าโอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะ พาทำผลประเมินนี้นะครับทั้ง5ด้านนะครับทั้ง5ด้านโดยมี สลับบทบาทกันนะครับให้ใครเริ่มเป็นคนถูกถอดก่อนและอีกคนหนึ่งเป็นคนถอดผ่านการตั้งคำถามเชิงประเมินแบบนี้นะครับ โอเคนะ หลังจากทำผลแล้วนะครับ โจ้ขอให้ช่วยลากเส้นนะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นผลเมื่อสิ้นสุดโครงการนึกออกไหมหลังจากทำผลลัพธ์แล้วช่วยย้อนกลับไปหน่อยได้ไหมครับตั้งแต่ต้นเลยอะฮะเนาะช่วยใช้สีเขียวนะครับช่วยทำหน่อยเส้นเขาเรียกเส้น baseline คือก่อนทำโครงการเนี้ยเราได้คะแนนเท่าไหร่